ไป
มึงถามหาแม่มึงบ่ยามนี่
อ้าว อีพ่อไปสู่
ห้าโมงแลงมาถามว่ากินข้าวไป กูบ่แม่นคนอั่น
ลูกถามหยังก็บ่ได้เนาะ
ตื่นสายเนาะ กูตื่นเที่ยงพู้น <chuckles>
อ้าว แม่นบ่ โอ้โฮ พ่อซุข้อยมาฮอดสิเป็น
เอา ๆ
อืม ว่าจั่งใดอะ
ถาม ถาม
ถามตรงตรง ตรงตรงมาใจถามหยังก่อน
ถามตรงตรงตอบตรงตรงเด้อบัดนี้
ข้อยก็สิวางเพิ่นว่าข้อยสิตอบแบบดีนะ
หลังจากที่
ว่าจั่งใดอะ
ตัดสินใจมาแล้ว
อืม
ในความคิดว่าสิอยู่ได้บ่แรกแรก
ได้ค่ะสู้ขนาดว่าปานนี้แม่นบ่
นี่ ได้ครับ
เยอะกว่านี้ก็เจอมาแล้วค่ะ <chuckles> เยอะกว่านี้
คิด คิดจั่งใดจั่ง จั่งตัดสินใจมาสาวน้อยเพชรบ้านแพง
เพราะว่า หนึ่ง
ก็ดูประจำใช่ไหม
รู้จักกับบอสโจ
อื
เสร็จแล้วเคยเชียร์แหม
ม
เคย เคยเชียร์หมอลำแหมจ้ะ แต่ก่อนเมื่อสิบปีก่อนเคยเชียร์นางเอก เราเคยเชียร์อยู่แล้วแหม ลองเรามาเป็นคนเชียร์บ้าง ให้ ให้แฟนคลับเชียร์เราบ้างจั่งซี้แหม มันสิเป็นความรู้สึกจั่งใดจั่งซี้แหม
แล้ว แล้วมามื้อแรกคิดว่าสิได้เฮ็ดอิหยังเลย คิดว่าสิได้เฮ็ดแอดมินเฮ็ดหยัง
เลยบ่
ในความรู้สึกคำว่าแอดมินคือทำอะไร
แบบที่แรกอะ
อ่า ทำแรก
ที่ที่แรกเลยตัดสินใจแรกเลยว่า
ตัดสินใจมา มาถ่ายคลิปถ่ายอะไรนี่ใช่ไหม
ที่แรกหนูว่าหนูบ่ได้ถ่ายคลิปแน่นอนเลย ที่แรกหนูว่า
คิดในใจเลย
คิดในใจเลยคือว่าต้องได้เป็นแดนเซอร์แน่นอน
อื
คือว่าสมัครแดนเซอร์ซั่นน่ะ
ม
เพราะว่าแบบบอสโจเลาเห็นหนูเต้นแหม แล้วก็ร้องเพลง
อ๋อ
เพราะแต่ว่าหนูอะบอกว่ามาเป็นแอดมิน เพราะว่า ถ้า ถ้าเกิดเต้นเขาก็ซ้อมเต้นแล้ว
เข้าใจเข้าใจคำว่าแอดมินไหม แอดมินคืออะไร
แอดมินคือผู้นำเสนอ
อ่า ผู้นำเสนอ
ผู้นำเสนอภายในวง
อ๋อ
แล้วก็ออกให้
สื่อสังคมได้รู้
กับสื่อใช่ศิลป ประชาสัมพันธ์ว่าง่าย ประชาสัมพันธ์
อืมเพื่อ
เกี่ยวกับสิ่งต่างต่างของวงให้
อื ม
เอฟ ซี แฟนคลับได้เบิ่งทั่วประเทศทั่วโลก
พอเขามาเทื่อแรกปึ๊บรู้สึกจั่งใด
รู้สึก โอ๊ย แบบว่าฉันตื่นเต้นค่ะ ตื่นเต้นมากค่ะ ตื่นเต้นว่าได้ย่างเข้า
ไม่ ๆ มัน มัน มันเร็วไปไหมกับการที่แบบว่าได้เฮ็ดที่สิ่งที่เรา ที่เรารัก
ความตั้งใจบ่ ที่วางไว้ตั้งใจ
เออความตั้งใจมันเร็วไปไหม หรือว่าเฮ้ยวันเดียวมีคนดูแล้ว
มันมันเร็ว
มีคนชมเราแล้วนู่นนี่นั่น
เออ มันเริ่มคือแบบมัน มันเร็วเกินไป มันเร็วเกินคาดเพราะว่ารู้ไหมว่าก่อนที่หนูจะย่างเข้าออกมา
อืม เกินคาดเหรอ
หนูลาออกจากงานเขาบอกว่ามันสิมีคนเบิ่งมึงอยู่บ่
อืม เออ
มันสิมีคนติดตามมึงอยู่บ่
เออ
มึงก็เฒ่าแล้ว มึงสิทะเยอทะยานไปหยัง
เออ อืม
มึงจะทะเยอทะยานทำไม ทำไม เงิน เงินที่นู่นมันก็ได้เยอะอะประมาณอะเงินเดือนก็ได้เยอะนะที่นู่นอะ
อืมๆ แต่แต่ แต่ความ ในความคิดเนาะของพ่อ
อืม
เจ้านี่สิเป็นคนแบบว่าอยู่ซื่อซื่อบ่เป็น
แม่นจ้ะ
มักเลาะไปหั้นไปนี่ ไปนี่ไปหั้น แม่นบ่
อือ แม่นจ้ะ เลาะไปหั้นไปนี่แหน่
อืม
แบบเลาะ ๆ ไปเรื่อยเรื่อยค่ะ
พอได้ออกช่องแล้วไปดูผลตอบรับรู้สึกไง หน้ามือเป็นหลังมือเลยเนาะ
หน้า หน้ามือเป็นหลังมือเลยค่ะ
ป๊าด ยิ่ง
ก็เขา
ยิ่งโล่งไปเลยใช่ไหม ยิ่งแบบ
แม่นโล่ง
ยิ่งยิ่งมีความมั่นใจเกิดขึ้น
ใช่ มีความมั่นใจเกิดขึ้นค่ะพี่น้องขา เพราะว่าเราได้เฮ็ดแบบนี้แล้ว แล้วก็
สิ่งที่เรารัก
แม่น แล้วก็มีทั้งผลตอบรับดีกับตอบรับบ่ดี ทางลบกับทางบวก
อืม
เราต้องยอมรับมันน่ะครับผม
เราลบ เราไม่ต้องดู เราดูแค่บวก
แม่น ใช่เนาะ
อืม
เราแบบว่าเลื่อนผ่าน
เลื่อนผ่าน
แม่นขอเลื่อนผ่านครับผม
ปล่อยผ่าน อยู่ให้ได้ อยู่ให้เป็น
แล้วก็เราจะนำมาแก้ไข แล้วก็ปรับปรุง แล้วก็พัฒนาตัวเอง
อืม อืม
ให้มี มีที่สุดค่ะ พ่อ พ่อโจคะ
อืม
หนูก็สิพัฒนา
พ่อโจแม่มึงพู้นซะอีก
อ้าว <laughs> พ่อกานต์ <laughs>
พ่อโจคะ
เอาก็ติดแล้วเนาะ
บัดนี้ อั่น สิอยู่โดนบ่นี่
ก็สิอยู่ไปเรื่อยๆล่ะค่ะ มัน มันให้คำตอบบ่ได้ค่ะ
อืม
แต่ว่าคือความตั้งใจมาแล้ว คือความตั้งใจมาแล้ว ความตั้งใจอยู่ในใจ ความแบบพยายามคือการกระทำเนาะ คือเรา เรา เราต้องทำอะครับ
อืม
เราต้องเฮ็ด ตื่นขึ้นมาเราต้องเฮ็ดแล้ว
ครั้ง
เราต้องหา
ครั้ง ครั้งแรกเนาะ ที่ไปหน้าเวทีไป คนขอถ่ายรูปบ่
ขอหา ขอทายว่าพ้อเนาะ
ป๊า ด
พ้อ
คนก็รู้นะว่าเออนี่คือเอ่อพวงมณี
เออ เฮ้ยพวงมณีตัวนี้แหมพวงมณีแล้วเมื่อคืนตอนเลิกงานตอนตีสองเนี่ย
พวงมณี
อั่น เอฟ ซี พวงมณีบ่แม่นอั่นแอดมิน อั่น แอดมินพวงมณีตัวนั้น พ้อไอ้เฉียวไป พ้อไอ้เฉลียวไปพะนะ
เออ
เอ้าเจ้าคือจำข้อยได้ข้อยจำทรงผมเจ้าได้พะนะ
อืม คนเบิ่งหลาย คนเบิ่งหลาย
ขนาดคนเมาแล้วเดะนี่
อืม หวัดดีจ้ะ แสดงว่าแกเนี่ย เลามามื้อเดียวเลามี เลามีตัวตนเลย
เออ ขนาดคนเมาแหม
อืม
มื้อคืนแหม กลุ่มบักใหญ่เดะ เพิ่นยังจำ
เจ้าต้องเจ้าต้องเฮ็ดตัวตนไปเรื่อยเรื่อย
เออ
ยิ่งบ้าคนยิ่งดู
แม่นบ่ค่ะ เฮ็ดบ้า มาข้อยไปเฮ็ด
ถูกต้อง
มาข้อยไปเฮ็ด อั่น ดอกไม้ใส่หัวได้เป็นบ่
เจ้าเฮ็ดจั่งใดก็ได้ ยิ่งบ้าคนยิ่งดู
แม่นบ่จ๊ะอือฮึ
อืม เฮ็ดแต่งตัวลางมื้อก็เป็นผีบ้าย่างเลาะ
แม่นบ่ หยังบ่อืม
อืม เราไม่เน้นสวยอย่างเดียว
เนาะ
ลางเทื่อเราก็ใส่เสื้อ เสื้อผ้าขาดขาดย่าง
ย่างเนาะเออเนาะ
เฮ็ด ทำอะไรก็ได้ที่มัน
เป็นตัวตัวตน
ให้คนดูแล้วคลายเครียด
อือฮึ เนาะ แม่นบ่
ทำดีคนไม่ดู
อือฮึ
ทำไม่ดีคนดูเอ้
อือฮึ แม่นบ่จ๊ะ
คลิป
อืม
ไปวุ่นวายหยังกับประตูเพิ่นอีกบัดนี้
บ่ เพิ่นบอกข้างในเดี๋ยวมันเสียงมันเข้าข้างในมันสิด่าข้อย บัดทีนี้ เอาก็สิมาเว้าต่อพี่น้อง
เขาบ่ด่าดอก เขาไล่ออกซื่อซื่อ
เอาสิไล่ออกเด้อ <laughs> อีบ่ไกลขนาดนั้นแม่นบ่ไล่ออก สิแบบไล่ออกเถาะ ไล่ออกไล่ออกเด้อ
สรุปแล้วไปต่อเนาะ ไปยาวเลย
สิไปต่อตั่วไปยาวค่ะ แม่น อย่าลืมก็ให้กำลังแรงเชียร์แรงใจกับ อั่น สาวพวงมณีแหน่เด้อ
ตอนนี้มีกี่ชุด
มีชุด ชุด อั่น นี่
อืม
ไม่มีชุด อั่นที่
เจ้าต้องไปหาซื้อ อ่า ผ้าไหมนู่นนี่นั่น แต่ว่าขอติอย่างหนึ่ง
อืม อืม ที่ฟังหน่อยครับพ่อ
ติแล้วต้องปรับปรุงนะ
ปรับปรุงครับพ่อ น้อมรับคำปรับปรุง เอาไหนตีเอาไหนพ่อ
รองเท้าไม่ผ่าน
เออ ลองทำแบบนั้น มื้อคืน
รองเท้ามันไม่แมตช์กับชุด
อั่น
เจ้าต้องหาส้นตึกส้นหยังมาใส่
ข้อยไปถามมาแล้ว แต่ว่ามันบ่มี
เราต้องไปซื้อคู่ละสามสี่ร้อย
สิไปซื้อ อั่น เขาเจ้าชวนมื้อคืนนั่น ป่ะ ๆ พาออกไปเต้ยลาพะนะ
บ่ เลาใส่ชุดไทยใส่เกิบซบน่ะแหม มัน เกิบ
พ่อ
ก็มีผู้นี้
เกิบซุบ
เสื้อ
มันไม่ผ่านนี่ไง
เสื้อแมทตีนตีนแมทหนาหนาแมทผม
อืม อืม
โตว่าแมทรองเท้า
ก็บอกไงรองเท้ามัน ถ้าเจ้าใส่รองเท้ามันสิแมตช์ไปเลย
เนาะ
มันจะดูดีค่ะ
จะดูโอเค ซอฟต์ ๆ นะแบบมาเนาะ
ถ้าวันหนึ่งอยู่ไปเรื่อยเรื่อยอยู่ไปเรื่อยเรื่อย มีผัวแล้วออกเฮ็ดจั่งใด
หนู ไอ้คำว่าคู่ครองแหม คำว่าผัวเนาะ
อืม อืม
หนูแบบว่าหนูเบื่อแล้ว อายุหนูหลายแล้ว
เคยมีกี่คนแล้ว
เคยมีเหรอ
โอ้ย
ทั่วโลก
วาย
เอาอีหลีเรื่องจริงค่ะ ทั่วโลก คือทั่วโลกนี่ฝรั่งแหมฝรั่ง
โอ้ ฝรั่งก็มีเหรอ
ฝรั่งตาย ฝรั่งเสียชีวิตแล้วสองคนนะคะอีหลี
ป๊าดเจ้าไปเฮ็ดเจ้าไปเฮ็ดเขาตายเลยบ่
ฝรั่งตายแล้วสองคน เขา ฝรั่งเฒ่าข้อยว่าฝรั่งเฒ่าเพราะ
ตัวกินกลัวปะนี้
อ้าว
ที่ ที่แรกข้อยว่า
ฝรั่ง ฝรั่งมันโคยแข็งบ่
อ๋อ <laughs> เอาจะออกสื่อ
บ่ อ้าว สิบ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง
เอาติ
เออ ควยมันแข็ง
อ้าว ฝรั่งเฒ่าแหม มันสิแข็ง มัน มันมันสิดีตั่วเนาะ
อ้าวมันเอาไปเฮ็ดจั่งใดซั้น
ฝรั่งเฒ่าคือเขาแบบ เขาว่าหน้าตาเราสวย หน้าตาเราดูดี
อ๋อ
หุ่นเราดี หุ่นเราไม่อ้วน เขาแบบโอ้โฮสวย
อ้าวบัดห่า บัดยามมันสิเซิงเราเฮ็ดจั่งใด
อืม บ่มีค่ะ คือฝรั่งคือเรา เรา เทกแคร์เขา
อ๋อ แบบว่า
เราดูแลเขา เรา massage ให้เขามัน
ปะป๊านู่นนี่นั่นอือแดกข้าวไหม
นานปะป๊า ปะป๊า you okay ไหม you okay you want some drink what you eat
นู่นอืม อือ ๆ นึกเราเก่งเดะ
โอเคไหม massage massage
อืม
What you okay you go where you go แบบประมาณนี้ค่ะสื่อสารกันได้แม่น
อืม เคยมี เคยมีผัวฝรั่งกี่คน
สองคนค่ะ
ประเทศอื่นมีไหม
ประเทศอื่นก็มี มีสวิตเซอร์แลนด์
แขก แขก
แขกบ่มีค่ะ หนูไม่หนูไม่เน้น
แขก ไม่เน้นแขกเนาะ
หนูเน้นหนูเน้นฝั่งยุโรปค่ะ
อืม
ยุโรป แต่ว่าหนูทำเรื่องไม่ผ่าน ตอนนั้นทำเรื่องไม่ผ่าน ก็เลยไม่ได้ไป
อีเบนซ์ อีห่า มึงมาได้กี่คนแล้ว
อุ้ย
อ้าว อีหลีตั่ว อ อันนี้เรื่องจริงค่ะใช่
เออ เรื่องจริง
พ่อใหญ่ปีเตอร์ จำได้เลย แต่ว่าแกตายไปแล้ว
เขาเขาเขาตายนี่ อยู่ด้วยกันกี่คนปีแรกถึงตาย
แต่คือเลาตายช่วง ส โควิดไหมจ้ะ
อ๋อตึกโควิดตาย
โควิดถามว่าตายแล้วมีแต่คนว่า อุ๊ย เจ้าก็คือรวยแท้มาดาม เอิ้นมาดามอย่างดีเดะ
ตอน ตอนอยู่กับฝรั่งรวยไหม
เพิ่น เพิ่นให้เงินใช้แหมค่ะ
อ๋อ เป็นเดือนละสามหมื่นสี่หมื่นงี้บ่
คือให้เงินใช้รายเดือนพร้อม
ก็เขาจะ
แล้วก็มีเงินรายวัน
อืม
รายวันพร้อม
คนที่สองล่ะ
คนที่ สอง ก็เหมือนกันค่ะ คนที่สองก็ตายเหมือนกัน
หาเงินไส
อายุไล่เลี่ยกันน่ะค่ะหก
แปดสิบ
โอ๊ย บ่แม่น บ่แม่น หกสิบ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบสอง
อ๋อ
เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสาม จ้ะ
ฝรั่ง บัดนี้เราตอนช่วงนั้นเรามีเงินเก็บบ่
แม่น
บ่มีเราใช้
ก็
เราได้มาหลายง่ายก็ใช้ง่าย
ถามว่าตอนนี้เงินเก็บบ่ มันก็มี
บ่ว่าตอนที่อยู่กับฝรั่งอะ
ตอนอยู่ฝรั่งบ่ฝรั่งบ่
อืม เป็นมาดาม เป็น
บ่ บ่ทันได้เป็นมาดาม เพราะว่าเรา เราเพิ่งลงไป
อ๋อ
ป่าตอง ไปภูเก็ตตอนนั้นนะ
เคยไปไปเที่ยวประเทศนอกไหม ไป
บ่ค่ะ บ่เคยไป เพราะว่ามันเฮ็ดเรื่องบ่ผ่าน
อืม บาดนี้
อันเนี้ย
ผัวฝรั่งสอง
อืม อือฮึ
คนไทยกี่สิบคนผัวน่ะ
<chuckles> คนไทยแบบ ข้อยบ่นิยมคนไทยแหม
อืม
ถามว่าคนไทยเหรอ คนไทยอะคือแบบว่า ถามว่าพวกเกย์พวกกะเทย
ชอบ
พวกแบบนี้ พวกแบบนี้เนาะ
อืม ชอบ ชอบแบบว่าเทกแคร์ฝ
คือแบบว่าเล่น ๆเล่นๆ
ชอบ เทกแคร์ฝรั่งมากกว่าอ๋อ
แม่นแต่ฝรั่งมากกว่า เอาอีหลี พวกหนูสาย สายฝอมากกว่า
คนไทยหมดสิทธิ์นะครับ
<chuckles> เอาอีหลีตั่ว หน้าตาจั่งซี้ก็มีแต่สายฝอเดะ สายฝอ ถ้าแม่น ถามว่าสิออกบ่บ่ออกค่ะ <chuckles>
ได้กี่คนแล้ววะ โอ๊ย เขาบ่เอามึงดอกอีผากมึงเอ๊ย
อีหลีตั่วพ่อ
เอ้าวันนี้ก็ขอให้
สิออกอิหยัง
อ่า พวงมณีสร้างสีสันหน้าจอต่อไป
โอเคครับ ขอบ
เฮ็ดขึ้น สร้างขึ้นเรื่อยเรื่อยเรื่อย ไม่ต้องอาย
ต้องอาย
ทำอะไรที่มันมีความสุขทำไปเลย
อืม
อะไรที่มันมี เอฟ ซี ดูมีความสุขทำไป
อืม อื้อฮือ ครับผมครับผม
ครับ drama ก็เอาไว้ส่วน drama
ว่า โอเค
คนรักเราก็เยอะ
ใช่ครับผม
วันหนึ่งแต่งตัว
อืม
สี่ห้า ชุดก็เปลี่ยนไปเลย
ครับผม
ทำสร้างขึ้นเรื่อยๆ สร้างขึ้นทำขึ้น
ครับผม
ให้ เอฟ ซี เรามีความสุข
ครับผม คอมเมนต์มาได้ครับแล้วก็
อืม
เอ่อ ผมจะนำ พวกมื้อนี้ค่ะจะนำไปปรับปรุง
หนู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  อย่าบอกผม
หนู หนูเนาะ หหนู
อืม
หนู หนู <chuckles> หนูค่ะ ขอโทษค่ะ หนูจะนำไปปรับปรุงแล้วก็พัฒนาตัวเอง ให้ ไม่ ให้มีไม่สิ้นสุด
อา
ไปเรื่อย ๆนะคะ
พัฒนาไปเรื่อยจนกว่าจะเข้าโรง
ค่ะ โอเคค่ะผ่าน
อ้าว
ที่ขาดบ่ได้คือฝากกลุ่มปิดด้วยนะคะพี่น้องค่ะ กลุ่มปิด
สิบเอ็ด ตุลานี้
สาวน้อยลำเพลินโชว์ค่ะพี่น้องค่ะ
ถูกต้อง
ตอนนี้กำลังซ้อมตึงตัง
อุ๊ยเยอะแยะมากมาย
ๆ อยู่ค่ะพี่น้องค่ะไปไปออกมาแล้วเมื่อกี้
เข้ากลุ่มปิดได้เลยครับเท่าไรนะ
แม่นเข้ากลุ่มปิดได้เลยนะคะ สองร้อย เออร้อย
สองร้อย
บ่แม่นบ่แม่น
สองร้อยแม่มึงบ่ ร้อยยี่สิบเก้า บาท
แต่มีคนบ่ปิดลำเรื่องผิดก ร้อยยี่สิบเก้าบาทพี่น้องค่ะ
เออ อ้าว
ร้อยยี่สิบเก้าบาทแล้วก็เขาเอ้ยเพิ่มเดี๋ยวเข้าโฆษณาบ่แม่นใครกว่าอันนี้ก็ผู้ผู้สนับสนุนหลักหนึ่งกะทิยังก่อนกะทิกะทิชาวเกาะบ่แม่น
สนับสนุน
โอ๊ย
ตาหน่อยดิ
<laughs> บ่แม่น
อร่อยดี
กะทิอร่อยดีเอ้ยกะทิอร่อยดี
อืม
แล้วก็สอง เอ็มร้อยห้าสิบ เอ็มร้อยห้าสิบที่ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อยแล้วก็สามนะคะไอ้ยังก่อนยังก่อน
กรีนไลโอ
ริม ไอ้ยังก่อน
กินไอโ
ครีม
กิ
กลิ่น
อ
นไบโอนะคะกินไบโอสำหรับผมนิ่ม
ครีมบำรุงผม
อ้าว
ผมสวยนะคะโอเคค่ะ
กะทิ อร่อยดีนะครับ
อร่อยดีอร่อยดีค่ะกะทิอร่อยดีนะคะพี่น้องค่ะโอเคค่ะขอบคุณหลายๆค่ะสวัสัดีค่ะ
โอเค ขอบคุณคร บ